สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก ป้าโมนาจะกินมื้อเย็นค่ะ วันนี้ตัดเห็ดทำเห็ดทำนู่นทำนี่ทั้งวันเลยเนาะ วันนี้มื้อเย็นของป้าโมนาก็คือขนมปังดำนะคะ ขนมปังดำแล้วก็ปลาปลาดองของประเทศเดนมาร์กเนาะ ที่นี่เขาจะเรียกปลาซินปลาปลาซินปลาซินนะคะเนาะเป็นปลาดองกับผงขมิ้นนะคะ ตามสูตรของเขาแล้วเนาะ แล้วโมนาก็จะมีไข่ปลาคาเวียร์วางข้างบนนะคะ โมนาชอบกินไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ แปลกเนาะลุงไม่กิน ไม่ว่าแต่ลุงฝรั่งคนนี้หรือลุงฝรั่งคนเก่านะคะ ไม่กินไข่ปลาคาเวียร์เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไร แต่เขาไม่กินค่ะ โมนาก็เลยกินคนเดียวเนาะ คือความของเราว่าเราสมัยเราอยู่บ้านเราอะเราก็อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง พอกินแล้วมันอร่อย เนี่ยโมนาซื้อมาสองกระปุก กระปุกหนึ่งก็สิบแปดโคนสิบแปดโคนสิบโคนก็ห้าสิบก็ประมาณแปดแปดห้าสี่สิบเก้าสิบบาทเนาะ กระปุกนี้เก้าสิบบาท กินเต็มปากเต็มคำโมนากินไข่ปลาคาเวียร์หมดไปแล้วกระปุกหนึ่งอ่าครั้งที่สองโมนาซื้อสีดำกับสีแดงมาอีกซื้อสีแดงมาเพิ่มเนาะโมนาชอบ คือเราเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรฝรั่งเขาถึงไม่ชอบกิน แต่สำหรับเราโมนาคืออะไรที่เราไม่เคยกิน โมนาก็อยากลองค่ะ อันไหนที่ลองแล้วชอบขอขอโมนากินเถอะเนาะบางทีเราอยู่บ้านบอกตรงๆ โมนาไม่เคยได้กินนะคะเนาะพอมาอยู่นี่เรามีกำลังที่จะซื้อ พอที่อยากจะชิมได้โมนาก็ขอชิมนะคะเนาะเชิญรับชมโมนากินอาหารแต่โมนาก็ดูข่าวด้วยเนาะฟังข่าวใน iPad โมนาก็เลยต้องปิดเสียงแล้วมาพากย์ทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกเวลามีค่าสำหรับโมนาค่ะ คือโมนาจะทำคลิปอย่างเดียวโดยที่ คือไม่ได้ดูข่าวเลย บางทีมันก็กระไรอยู่โมนาขออนุญาตเสียมารยาทนะคะ ดูข่าวด้วยแล้วก็มาพากย์ทีหลังเนาะนี่ก็กินแซ่บๆไป ขนมปังดำปลาดองแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์เนาะอันนี้ก็คือขนมปังดำสองชิ้นโมนาก็หั่นเป็นสี่หั่นเป็นหนึ่งชิ้นหั่นเป็นสองแล้วสองของโมนาก็กินสองถึงสามคำเนาะวันนี้โมนาก็มื้อเย็นก็เท่านี้ละค่ะ แต่กลางวันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้กินนะกลางวันก็กินข้าวไปแล้วเนาะแต่มื้อเย็นกินแค่นี้พอเดี๋ยวโมนาก็ต้องเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าเข้านอนแล้วเนาะต้องนอนเร็วค่ะ เพราะว่าโมนาตื่นแต่เช้าไปทำงาน โมนาต้องต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบเนาะทำงานหกโมงทำงานหกโมงเช้าขับรถอีกครึ่งชั่วโมงแหละค่ะ ออกจากบ้านก็ตีห้าครึ่ง นี่แหละชีวิตของโมนาเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ที่โมนาทำคลิปวิดีโอรอบๆตัวโมนาก็คือโมนาอยากนำเสนอ หรือว่าอยากให้เห็นว่า ชีวิตของเมียฝรั่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันเนาะหรือว่าจะให้โมนากินอาหารที่แบบเยอะๆเต็มถาดโมนาเสียดายค่ะ ถ้าโมนากินไม่หมดเนาะโมนาก็เลยกินแค่นี้ โมนาอาจจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยหรูหราเหมือน เหมือนช่องอื่นๆ หรืออะไรกินอาหารที่ไม่นั่น โมนากินแซ่บก็ไม่เก่ง แล้วก็อาจจะกินทำนองเหมือนค่อนข้างจะฝรั่ง แต่คือมันกินง่าย อะไรที่มันซื้อง่ายกินง่าย แล้วโมนาเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่ง โมนาก็เลยหาอะไรที่มันกินง่าย ๆ แต่อิ่มและอยู่ท้อง โมนาก็เลยเลือกที่จะกินแบบนี้นะคะเนาะขอเชิญทุกคนมารับชมแล้วก็ชิมกับโมนากัน ไปเลยค่ะ แซ่บๆคำสุดท้ายแล้วนะ กินหมดแล้วงำเก่งที่สุดเลย <laughs> ขนขนมปังดำสองชิ้น หั่นสี่ หั่นสี่คูณ หั่นสี่ก็คูณสามไปอีกเนาะ <laughs> ยังมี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 มากินไข่ปลาคาเวียร์อีก งับ โอ้โห อร่อยอร่อย นางชอบ กินละเม็ดมันแตกปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ยในปากนะคะ ไข่ปลาคาเวียร์เนาะ โอเคค่ะ คลิปโมนาจะจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขเหมือนโมนาเนาะ ขอบคุณกำลังใจที่ดีเสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ